สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ในวันนี้นะคะจะเรียนในเนื้อหา โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันค่ะ โปรตีนนะคะ โปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญที่สร้างจากกรดอะมิโน 20 ชนิด เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย มีหน้าที่หลากหลาย เช่น สร้างกล้ามเนื้อ กระดูก ผิวหนัง และเส้นผม รวมถึงสร้างเอนไซม์ ฮอร์โมน และภูมิคุ้มกัน แหล่งโปรตีนมาจากทั้งสัตว์ เช่น เนื้อสัตว์ ปลา ไข่ นม และพืชในอย่างเช่น ถั่วเต้าหู้ และถั่วเหลืองค่ะ ความสำคัญและประโยชน์ของโปรตีนนะคะ โปรตีนสร้างและช่วยและซ่อมแซม โปรตีนจำเป็นต่อการสร้างเซลล์และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เช่น กล้ามเนื้อ กระดูก ผิวหนัง และเส้นผม สร้างโปรตีนช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน เป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์และเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ช่วยป้องกันโรคค่ะ โปรตีนให้พลังงาน โปรตีนเป็นแหล่งสำคัญ เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ โปรตีนช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยให้อิ่มท้องนานขึ้น และลดความอยากอาหารและเพิ่มการเผาผลาญค่ะ โปรตีนช่วยในการเจริญเติบโต โปรตีนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเด็กและวัยรุ่น รวมถึงช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในวัยผู้สูงอายุค่ะ แหล่งอาหารที่สำคัญ แหล่งอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ โปรตีนที่ได้จากสัตว์ ในสัตว์ที่ไม่ติดมัน เช่น หมู ไก่ เนื้อวัว ปลาและอาหารทะเล ไข่ นม และผลิตภัณฑ์จากนม เช่น โยเกิร์ต ชีสค่ะ โปรตีนจากพืช เช่น ในเต้าหู้ ถั่วเหลือง ถั่วต่างๆ เช่น ถั่วลิสง ถั่วเนดิน ถั่วลูกไก่ และธัญพืชค่ะ ในเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ จะให้โปรตีนในปริมาณที่มากค่ะ ปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับนะคะ ปริมาณในการรับประทานโปรตีนของผู้คนในแต่ละวัยจะแตกต่างกันไปดังนี้ค่ะ ในเด็กวัยรุ่นชายและกลุ่มวัยผู้ใหญ่เพศชายนะคะ ควรได้รับโปรตีนประมาณ 7 ออนซ์หรือประมาณ 200 กรัมต่อวันค่ะ ในกลุ่มวัยรุ่นหญิงและกลุ่มวัยทำงานเพศหญิงนะคะ ควรได้รับโปรตีนประมาณ 6 ออนซ์หรือประมาณ 170 กรัมต่อวันค่ะ ในเด็กอายุ 2-6 ปี ผู้หญิงและผู้สูงอายุ ควรได้รับโปรตีนประมาณ 5 ออนซ์หรือประมาณ 142 กรัมต่อวัน หรือถ้าเราไม่แน่ใจว่าในตัวในของเราต้องการปริมาณโปรตีนเท่าไหร่ต่อ 1 วันนะคะ อาจจะคำนวณปริมาณโปรตีนที่ร่างกายแต่ละคนควรได้รับในแต่ละวันจากสูตรดังต่อไปนี้ 0.8 คูณน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลกรัมนะคะ จะได้ค่าออกมาเป็นปริมาณโปรตีนต่อวันที่เราควรได้รับค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตคือสารอาหารหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักได้แก่ น้ำตาล แป้ง และใยอาหารค่ะ พบมากในอาหารเช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล ผลไม้ และผักค่ะ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตคือให้พลังงานเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารหลักซึ่งให้พลังงานเท่ากับโปรตีนคือ 4 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัมค่ะ ประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนค่ะ ในอัตราส่วน N ต่อ 2N ต่อ N ค่ะ ก็คือคาร์บอน 1 ต่อ 2 ไฮโดรเจน และต่อ 1 ออกซิเจนค่ะ คาร์โบไฮเดรตแบ่งออกเป็น 3 อย่างคือ 1. น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ ได้แก่กลูโคส ฟรุกโตส และกาแลคโตสค่ะ 2. น้ำตาลโมเลกุลคู่ได้แก่ มอลโทส แลคโตส และซูโครสค่ะ 3. พอลีแซคคาไรด์ได้แก่แป้ง ไกลโคเจน และเซลลูโลสค่ะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรต น้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. น้ำตาลที่พบได้ในตามธรรมชาติเช่นผลไม้หรือฟรุกโตส ผัก นม หรือแลคโตสเป็นต้น อาหารเหล่านี้จะมีน้ำตาลที่น้อยกว่าอาหารที่เติมน้ำตาล เนื่องจากน้ำตาลที่อยู่ในพืชนั้นจะใช้เวลาในการย่อยนานกว่า ดังนั้นจึงไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเรามากค่ะ น้ำตาลที่เกิดจากการปรุงแต่งจะเป็นน้ำตาลที่เติมลงในอาหารหรือเครื่องดื่มในกระบวนการผลิตเช่นขนมหวาน ช็อกโกแลต บิสกิต เค้ก น้ำอัดลม อาหารสำเร็จรูปเป็นต้นค่ะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตต่อไปนะคะเช่นที่ 2 คือแป้งค่ะ แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งแป้งเกิดจากกลูโคสจำนวนหลายพันโมเลกุลมาต่อกัน โดยร่างกายของเรานั้นจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลเพื่อให้เป็นพลังงาน แต่ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้พลังงานเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และเกิดการสะสมในร่างกายได้แก่ขนมปัง ซีเรียล พาสต้า เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังรวมถึงผักบางชนิดเช่น มันฝรั่ง ถั่วลันเตา และข้าวโพด ไฟเบอร์เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ร่างกายของเรานั้นไม่สามารถสลายไฟเบอร์ส่วนใหญ่ได้ ดังนั้นการกินอาหารที่มีไฟเบอร์จะช่วยให้เรารู้สึกอิ่ม และทำให้เรากินน้อยลงนะคะ อาหารที่มีไฟเบอร์สูง จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆ อาจช่วยป้องกันปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือลำไส้ เช่น อาการท้องผูก นอกจากนี้ยังอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ไฟเบอร์พบได้ในอาหารหลายชนิดที่มาจากพืช รวมทั้งผลไม้ ผัก และเมล็ดธัญพืชค่ะ อาหารประเภทที่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ อาหารทั่วไปที่มีคาร์โบไฮเดรตได้แก่ธัญพืช เช่น ขนมปัง บะหมี่ พาสต้า แครกเกอร์ ซีเรียล และข้าวนะคะ ผลไม้เช่น แอปเปิ้ล กล้วย เบอร์รี่ มะม่วง เมลอน และส้มค่ะ ผลิตภัณฑ์จากนม เช่น นม และโยเกิร์ตค่ะ พืชตระกูลถั่วได้แก่ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเลนนิน และถั่วลันเตาค่ะ ขนมขบเคี้ยวและขนมหวาน เช่น เค้ก คุกกี้ ลูกกวาด และของหวานอื่นๆค่ะ น้ำผลไม้ น้ำโซดาธรรมดา เครื่องดื่มผลไม้ เครื่องดื่มเกลือแร่ และเครื่องดื่มชูกำลังที่มีน้ำตาลค่ะ ผักที่มีแป้งเช่น มันฝรั่ง ข้าวโพด ถั่วลันเตาค่ะ อาหารบางชนิดที่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มากนัก เช่น เนื้อ ปลา สัตว์ปีก ชีสบางชนิด ถั่ว และน้ำมันค่ะ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตต่อร่างกายนะคะ คาร์โบไฮเดรตช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย คาร์โบไฮเดรตช่วยให้เซลล์ต่างๆ เช่น สมองและระบบประสาททำงานได้ดีนะคะ คาร์โบไฮเดรตช่วยให้การย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และเป็นใยอาหารที่ดีต่อระบบขับถ่ายค่ะ คาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานสำรองที่ร่างกายเก็บสะสมไว้ตามเนื้อเยื่อค่ะ การทำงานของคาร์โบไฮเดรตในร่างกายนะคะ เมื่อคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกาย แป้งและน้ำตาลจะถูกย่อยและถูกเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของร่างกาย และจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดของคุณมากกว่าอาหารชนิดอื่นด้วยค่ะ คาร์โบไฮเดรตไม่เพียงแต่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อโครงสร้างและการทำงานของเซลล์ เนื้อเยื่อและอวัยวะอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ไขมันค่ะ ไขมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ให้พลังงาน ช่วยในการดูดซึมวิตามิน A D E K และเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ แต่การได้รับพลังน้ำไขมันมากเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ดังนั้นเราจึงควรเลือกรับประทานไขมันในปริมาณที่พอเหมาะและเลือกประเภทของไขมันให้ถูกต้องเช่น ไขมันดีจากพืช ป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ประเภทของไขมันนะคะ 1. ไขมันหรือน้ำมันจากสัตว์ ได้แก่น้ำมันหมู น้ำมันไก่ น้ำมันจากวัว ครีม นมสด เนย ไข่แดง เบคอน และหนังสัตว์หรือมันสัตว์ค่ะ มีคอเลสเตอรอลและกรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ไม่จำเป็นต่อร่างกาย หากกินมากเกินไป จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง อาจทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบค่ะ ประเภทของไขมันนะคะ 2. ไขมันหรือน้ำมันจากพืชแบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ 1. ชนิดที่ให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวได้แก่น้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว งา ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ และเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ข้อดีของไขมันจากพืชนะคะ เพิ่มระดับไขมันดี ไขมันตัวดีในร่างกายคือ HDL คอเลสเตอรอลนะคะ ลดระดับไขมันตัวร้ายในร่างกายคือ HDL LDL คอเลสเตอรอลค่ะ และลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ช่วยให้ร่างกายนำน้ำตาลกลูโคสไปใช้ได้ดีขึ้น และช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ 2. ชนิดที่ให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนได้แก่ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันทานตะวัน น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด และน้ำสลัดต่างๆ ช่วยในการลดระดับไขมันตัวร้ายคือ LDL คอเลสเตอรอล ถ้ากินในปริมาณที่มากเกินไปจะไปลดระดับไขมันตัวดีนะคะ HDL คอเลสเตอรอลค่ะ 3. ชนิดที่ทำให้กรดไขมันอิ่มตัว ได้แก่น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว และกะทิ ช่วยให้กรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งไม่ควรบริโภคในปริมาณมาก จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้นค่ะ แหล่งที่มาของไขมันนะคะ 1. ไขมันจากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ เนย ชีส ครีม และไขมันในเนื้อสัตว์ต่างๆ ไขมันจากพืช เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันงากะทิ และถั่วต่างๆ ค่ะ ประโยชน์ของไขมันนะคะ ไขมันให้พลังงาน ไขมันให้พลังงานสูงกว่าคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน และเป็นแหล่งพลังงานสำรองค่ะ 2ไขมันให้ความอบอุ่น ไขมันช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ 3. ไขมันป้องกันอวัยวะ ไขมันช่วยป้องกันอวัยวะภายในไม่ให้บาดเจ็บค่ะ 4. ไขมันช่วยในการดูดซึมวิตามินนะคะ ไขมันช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่วิตามิน A D E K ได้ดีค่ะ 5. ไขมันช่วยผลิตฮอร์โมนนะคะ ไขมันเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนบางชนิดค่ะ การเลือกรับประทานไขมันนะคะ ไขมันดีหรือไขมันไม่อิ่มตัว อยู่ในอาหารประเภทน้ำมันมะกอก น้ำมันถั่ว น้ำอะโวคาโด และปลาที่มีไขมันสูง ควรเลือกบริโภคเพื่อลดระดับไขมันเลวหรือ LDL ในเลือด และเพิ่มไขมันดี HDL ค่ะ ไขมันไม่ดีหรือที่เรียกว่าไขมันทรานส์นะคะ ควรหลีกเลี่ยง มักพบมากในขนมอบ ขนมกรุบกรอบ และอาหารแปรรูปค่ะ ไขมันอิ่มตัวควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม พบมากในไขมันสัตว์เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน หนังสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ ข้อแนะนำในการบริโภคไขมันนะคะ ควรลดการกินไขมันจากสัตว์ทุกชนิด เลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่มีมันและหนัง เนื้อปลา และนมพร่องหรือขาดมันเนยค่ะ เลือกใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัว ในการทำอาหาร เป็นประจำ เช่น น้ำมันถั่วเหลืองและน้ำมันรำข้าวค่ะ เลือกเมนูประเภทต้ม ตุ๋น นึ่ง ย่าง และอบเป็นประจำเพื่อเลี่ยงอาหารประเภทผัดและทอดค่ะ ลดหรือหลีกเลี่ยงอาหารในจานเดียวที่มีไขมันสูง เช่น หอยทอด ผัดไทย และข้าวขาหมูเป็นต้นค่ะ ลดและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีมาการีนและเนยขาวเป็นส่วนประกอบ ซึ่งในเนยและ มาการีนนะคะ จะมีกรดไขมันทรานส์ค่ะ อ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ ค่ะ ในเนื้อหา เรื่องโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ